สวัสดีครับ กระแสข่าวดัง มาแล้วครับ เมาท์สนั่น นางเอกผิวเข้ม อกตัญญู เลือกผัวดีกว่าแม่ แม้ถูกซ้อมก็ยังรัก เพจดังเมาท์สนั่น นางเอกสาวผิวเข้ม อกตัญญู เลือกผัวดีกว่าแม่ของตัวเอง แม้จะถูกเตือนกี่ครั้งก็ไม่เคยฟัง มีเรื่องมาให้ขาเผือกกันอีกแล้ว เมื่อเพจจับโป๊ะดารา นางเอกสาวผิวเข้ม อกตัญญู เลือกผัวดีกว่าแม่ของตัวเอง แม้จะถูกเตือนกี่ครั้งก็ไม่เคยฟัง แถมแฟนหนุ่มก็เห็นนางเอกสาวเป็นกระสอบทราย แต่ยังไงก็รักไม่เปลี่ยน โดยทางเพจยังได้ให้รายละเอียดนางเอกสาวรายนี้เอาไว้ว่า สามีกับแม่หนูจะเลือกใคร เรื่องมีอยู่ว่า นางเอกสาวผิวเข้มมะละกอแขกดำ วาย ยังไงคะ อันนี้คือวงในกลางใจข่าว แอบเล่ามาแบบลับๆ ห้ามขยับไปบอกใคร แต่วันนี้อยากเล่า ขอเมาส์นิดนึง ว่านางเอกสาวคนนี้แรงมาก แรงเวอร์ แบบมีคนทาบอกแบบตกใจ อีแม่เอ้ย ทุกคนขา วงในเขาเล่าว่า นางเอกคนนี้ไม่เชื่อคำแม่ แม่พูดเท่าไหร่ก็ไม่ฟัง เห็นผู้ชายดีกว่าแม่ วาย ก็แอบเจ็บอยู่นะ ขึ้นขั้น มีปากมีเสียงกับแม่ตัวเอง เพราะเรื่องผู้ชาย แต่ก็เนาะ เข้าใจหัวอกคนมันรัก น้องกับแม่แท้ๆฟาดได้ แต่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 แรงกว่านั้น นางเอกสาวคนนี้ถูกแฟนหนุ่มตียิ่งกว่าละครหนังอีก คุณผู้ชมเอ้ย วายแอบตกใจเลยนะคะ ตอนพี่คนนั้นมาเล่า อุ๊บ แฮชแท็ก วงใน เขาเล่ามาน้อง แฮชแท็ก ผัวกับแม่ น้องจะเลือกใคร ขอบคุณข้อมูลข่าวจากทีนิวออนไลน์และขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ